สวีดัสคุณผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่นาวาสตูดิโอซึ่งวันนี้เราจะ พาไก่มาแบกนะทุกคน ตอนนี้เขา rank silver อะไรวะ ชื่อนโมม้าไหนลองแนะนำตัวหน่อย แนะนำตัวหน่อยถ้าไม่พูดไม่เปิดไมค์ก็ไม่เป็นไรนะไปงั้นเราจะไปกันเลย แม่ง <laughs> ก็โอเคนะก็ใครที่ชอบหรืออยากจะให้ทำ EP ต่อไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะทุกคน ทุกคนก็อย่าไปดูถูกคนที่ rank silver นะอย่าไปดูถูกเขานะ เราต้องนึกถึงตรงตอนที่เราแบบว่าเพิ่งเล่นใหม่ๆด้วย ถ้าเราตึงแล้วเราก็ อย่าไป อันนี้เขานะ ไป นี่แม่งทีนึงไป ยังไงวะ เราจะแบกน้องคนนี้5 เกม นี่เกมที่1ดูกันไปยาวๆนะทุกคนดูกันไปยาวๆ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเจอตึง แมว เอ้ยก็ ทุกคนเจอตึง เอ้ยตะวันสวยชุบชุบชุบกดชุบเร็วๆชุบชุบ
Triple kill.
โอ้เชโดหัวว่ะเฮ็ดเค หัวว่ะน้องชาย ชายหัวว่ะน้องชาย ตึงเลยว่ะน้องชาย เก็บเขียวมาให้ด้วยดี ไปเดี๋ยวเบอร์2เดี๋ยวพาเบรกเดี๋ยวพาแบก5 เกมพาเบรก เราจะไม่หวังผลตอบแทน อัดตัวกูตาย สวยเลยระวัง ไปไหน
First blood.
โอ้ยอะไรครับเนี่ย เอือล่วง ตึงเกิน ก็เวลาอัดคลิปก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะทุกคนก็ ไก่อย่างนี้แหละ <laughs> แต่เวลาไม่อัดโคตรตึงนะ วันนี้เรามาเบอร์สองเราจะพาน้องน้อนแบก5เกม นี่เกมที่1นะอันนี้บอกไปตั้งหลายรอบมากเลยปากอยากจะบอกว่ารักเธอหมดใจ ช่วงนี้เน็ตมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน ปิดการแจ้งเตือนก่อนยังไม่ได้ปิดเลย บอกแล้วทีมผมมันตึงบอกแล้วครับผมทีมผมมันตึง ตึงจัดจัด
Need equipment. เปิดไมค์ด้วย
พี่เก็บเปิดแล้ว มีคนทิ้งเกาะให้ เกาะ วันนี้แต่งตัวเป็นไก่นะทุกคน แต่งตัวเป็นไก่ฝีมือก็ไก่ ไม่ได้ ตายแค่นั้นแหละ ชุบแล้วตายเลยนะ บอกแล้วเวลาอัดคลิปก็จะประมาณนี้แหละนะทุกคน ก็ปล่อยให้สองตัวนี้แบกไป
Double kill.
โอ้โหปาระเบิดเพื่อซ้ำด้วยนะทุกคนดูดิ ว้าวปาระเบิดเพื่อซ้ำด้วยเป็นไงล่ะ โยโย่ what's up รถเมกา อัดคลิปอยู่นะ เบอร์2จำไว้นะ มีพวกพี่แบกแล้วอ่ะหนูอายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ไม่รู้นะ แล้วก็ขอเรียกกึ่งๆว่าหนูเรียกพี่เรียกน้อง
First blood.
เวลากูอัดคลิปกูก็จะประมาณนี้ เฮ้ย เดี๋ยว กูไม่ใช่ละ แตก ซ้ำก่อนซ้ำก่อน ก่อนที่เพื่อนมันจะมา ตูมาแล้วเพื่อนไอ้เหี้ยมันปาระเบิดรอ สวย เอื้อ
Triple kill.
ไม่ โอเคทุกคนเราโอ้โหแล้วก็แพ้เหมือนเดิม แพ้ราบคาบ
Need equipment.
เบอร์สองต้องการของอะไรนั้น โอ้น้อง เราจะพาน้องเบอร์2ไปแบกนะทุกคน ผมน่าจะแค่เกมนี้เกมเดียว ใช่ น่าจะแค่เกมนี้เกมเดียว ที่เหลือผมก็พาน้องไปแบกต่อ ก็อาจจะแหลกๆหน่อยนะ เพราะว่าผมรีบอัดเลยอ่ะ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะ
First blood. Double kill.
Triple kill.
ผมบอกแล้วทีมผมมันตึง ตอนนี้น้องผมก็ไปเก็บศพ ทีมนี้ก็แม่นเหมือนกันนะ
Need equipment. Thanks.
แม่งระเบิดมากเลยทุกคน ก็จะพาน้องเบอร์2ไปแบกแค่ก็จะแค่น้องเบอร์2แค่คลิปเดียว เดี๋ยวจบนี้แล้วจบอัดเสร็จผมก็จะไปอันนี้ต่อนะ พูดมั่วเลยตูน Sorry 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 sorry
First blood. Double kill.
ก็อาจจะแรงๆหน่อยนะโอ้ยเจอตัวจริง สวย
Triple kill.
ล้มเท่ากับชนะ ทุกคนจำหลักเทคนิคนี้ไว้นะทุกคนล้มเท่ากับชนะ ก็เอาเป็นว่า จบเพียงเท่านี้ไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะพาน้องเบอร์2ไปแบกต่อถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะ คลิปนี้อาจจะแบบว่าเละๆเละๆตุ้มเป๊ะไปหน่อยนะทุกคน ก็ไม่ได้เตรียมกันมาแบบว่ารีบถ่ายเลยอ่ะ ก็สำหรับคลิปหน้าเอ้ยไม่ใช่สำหรับคลิปนี้ บายครับผม
ทำไมเธอสวยเหมือนนางฟ้า ใจฉันมันละลาย เพียงอยากมีเธออยู่ข้างกาย ดึงมากอดไว้อยากอยู่กับเธอในทุก